นั่งตรงไหนวะแป๊บนึง
ว่าไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะน้อง
ดีจ้า
เฮ้ยน่าเล่นนะน่าเล่นนะ ไทยด้วยเหรอ เล่นอ่ะ ไม่เป็นแบบเสื้อแบบเสื้อคลุมแบบ
ปากฉ่ำมากพี่เบนครับผมฮพี่เบนสวัสดีครับ
พ่อ น่าเล่นอยู่ เคยได้ดูการ์ตูนไหม
ไอ้ขึ้น ไอ้ขึ้น
กูดูไม่จบ
ใส่ที่นี่เหรอ
นี
เฮ้ยผมข่อร้องนะเฮ้ยพวกคุณน่ะอย่าอยู่ข้างกันมาก
เท่แล้ว ทำไม
ไม่ถูกใจผม
อ่ะเพราะอะไร
มันไม่ถูกใจผม
มันแค่
ไม่ถูกใจอะไรคือผมมานั่งแต่งหน้าอยู่ตรงนี้แต่เขามาหาผมเอง
เอ้ย
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
แต่เขาเรียกผมนะ
เอ้า
เฮ้ยเขาเรียกผมมาขั้นกลางนะ
ก็คุณอยู่ไกลเขาก็ต้องเรียกแหละผมอยู่ใกล้เขาจะเรียกทำไม
เอาไป เอาไป
เฮ้
เอ้
ย
ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
ไม่คุณชักเอาใหญ่นะ ชักเอาใหญ่นะ
ฟ้ารักพ่อค่ะฟ้ารักพ่อไหม
ไม่รักอะ
ใครเป็นฟ้าใครเป็นพ่อ
รักสามเศร้า
แล้วสามเศร้าเราสามคนทำไมเนี่ย
ใครเป็นฟ้าสรุปใครเป็นฟ้า
ครับ
สรุปใครเป็นฟ้า
ผมเป็นพ่อครับ ใครจะเป็นฟ้าล่ะ
อ๋อเอ้า
เออ
ใครอยากเป็นฟ้าบ้างครับใครอยากเป็นฟ้าส่งของขวัญมาให้กับฟิลด่วน
เอาเป็นงานไถเงินซะแล้ว เป็นไถซะแล้ว
คนดูเยอะมาก
ใครเป็นฟ้าไม่รู้ผมเป็นเหวแล้วกันเอ้ย
เอ้า ตกมาเจ็บนะครับ ฟ้ารักพ่อแต่มายรักพี่เบนค่ะโอ้โห
เฮ้ยทำไมเราแบบโป๊จังอ่ะ
เกิดอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยดีขึ้น พี่เคิลหล่อมาก
ฝุ่นยังส่งเล็บชาอื่นให้อันนี้ไม่ใช่เล็บฝุ่นก็เล็บชาอื่นไปอีก
เสื้อเซ็กซี่อ๋อเซ็กซี่มากครับว้าวุ่นเลยทีนี้ วันนี้มีใครบ้างครับคุณกาฟิลครับ
มีทุกคนเลย
เฮ้ยมึงพูดชื่อให้ครบดิ
มีใครบ้าง
ไมเคิล
ไมเคิลกาฟิลเบลเลส สามคนครับวันนี้
หมายถึงใน Live เนี่ยนะ 3 คน
ใน Live ครับมีสามคนฮะคนอื่นเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะฮะ ชุดฉ่ำเกินอันนี้แค่ น้ำจิ้มนะฮะ ใครที่อยากเจออยากดูชุดเต็มๆที่ไหนนะวันนี้งานที่ไหนนะ
บางกะปิครับเดอะมอลล์
เดอะมอลล์บางกะปินะครับใครไปเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่เจอนะ เดอะมอลล์บางกะปินะครับ
เจอนะแต่วันนั้นผมเจอคุณอยู่นะ
เซ็นทรัลลาดพร้าวเหรอ
เออ
ที่ไหนอะ <laughs> เซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่ตรงไหนนะ
<laughs> รู้จัก
กระดุมไม่ทำงานค่ะพี่กาฟิล
คืออะไรนะ
ฟ้ารักพ่อ เสี่ยกับเบนอะไร
แต่เดี๋ยวกินข้าว
เจอกันค่ะเฮ้ยเจอกันค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับ
จ้าแม่
ฉ่ำมาก เล่นกับใจมากค่ะ เจเบฟอยู่ไหนคะเฮ้ยไม่ถามถึงคนที่อยู่อ่ะ
เอออะไรอ่ะ นี่ Live เบนซ์นะจะถามถึงเจเบฟ ได้ไงอ่ะ
งอนละ ทิ้ง Live ไปเลยไปเลยไปแล้ว
เอองอนงอนงอน
ทุกคน เสียโคตรเท่เลย
สงสัยเหนื่อยแหละ Live เมื่อกี้
อ๋อ เสีย โคตรเสียเลย เฮ้ยเดี๋ยวพาไป ดูกาฟิลเปลี่ยนชุด
ฮะ
ดูกาฟิลเปลี่ยนชุดดูเลยเขาจะ
ดูเลยเหรอ
โอ้โหวันนี้คนเยอะคนเยอะวันนี้คนเยอะคนเยอะเลย
ไม่เอา รองเท้ามาอยู่วะลืม ใครมาบ้าง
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 ประมาณ1,300กว่าคนนะ เสียครับเสียลงมันทักทาย user ผมหน่อยเสีย
จริงหรือไม่ตอบให้ตอบคำถาม
เสีย จริงหรือไม่ที่คุณ เหนื่อยตอนนี้ครับ หรือว่าง่วงเก็บพลังไว้เจอ
เก็บพลังไว้ไงเก็บพลังไว้รอเจอทุกคนที่เดอะมอลล์บางกะปิ
อ๋อ ถ้าไปเดอะมอลล์งามวงวานเจอไหม ไม่เจอ
เจออะไรเดียเดอะมอลล์บางกะปิคิดไม่ทันเลยเว้ย
ให้เสียพักผ่อนครับเสีย อันนี้นี่ เรียกว่าช่าง ฝีมือระดับพระการ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ช่างจากที่ไหนครับ
อืม ไม่ทันละ ต้องถามว่าช่างแบบคิว
อ๋อช่างคิวทองไหมอันนี้คิวทอง
โอนด้วยไลน์บอก คิวทองครับแต่ว่า
อ๋อครับ
ว่างทุกวันนะ
ไป
เลยดิ
คิวทองแต่ว่างทุกวันทำไมอ่ะทำไมถึงไม่รับงานรู้สึกไง
ใช่ ว่างทุกวัน ก็ให้
รวยแล้ว
Pit Babe ที่เดียว
อ๋อ อ๋อแสดงว่า Pit Babe มีงานเดียวหรืออะไร ให้ Pit Babe นะ อ๋อเที่ยงค่ะ อุ้ยเที่ยงแล้วเหรอช่ำเอ้ดู
น่ารักครับ
วินเนอร์เขาทรงผมใหม่นะอันนี้คือคุณไม่เคยเห็นเลยนะอันนี้คือ
คุณไม่เคยเห็น
แล้วคือเขาเป็นช่า
นี่ก็
งฉาบปูนนะ พี่มอลลี่เนี่ยเขาเปลี่ยนอาชีพอันนี้ หัวแรกในชีวิตใช่ไหม
คือซ้อมทำทรงอื่นมานะ
อ๋อ
แต่ลูกค้า request ทรงเนี้ยทำไง
อ๋อ เป็นทรงเดียว
ใช่ทำมาเป็นทรงเดียว
อ๋อเป็นทรงเดียวเป็นทรงเดียวด้วย
ก็ลองดูเนาะ
<laughs> หัวแรกในชีวิตนะครับรอดู นะครับ
ขอบคุณครับ
เขาบอกแรงมากผมครับ
ขอบคุณขอ
หน่อย จ้างได้ไหมจ้างได้ไหม
ได้
ติดต่อได้ไหน
ว่างทุกวัน
หัวแรก
แกงเวอร์ พี่เบนน่ะ
โอ้ยนะครับไปติดตาม IG